ได้เวลาตายแล้วนาตาเลียเอาเธอได้เวลาตายแล้วนาตาเลียอยู่นิ่งๆ
เฮ้ยไม่ใช่
เอาละ
เฮ้ยทำไมมีเลือดด้วยวะ
มาต่อกัน part ที่ เท่าไหร่วะ 15ใช่ไหม
You've talked enough, old woman.
Barry!
แบรี่ ตายตายตายโอ้แช่งจังเลย เดี๋ยวไปตบปากทีดิ
เปียเปียเปีย
ห้องนี้มีอะไร จดหมาย เขียนแค่นี้เอง เป็นเขตอะไรสักอย่างนี่แหละ ช่างมัน น่าจะเป็นที่ควบคุมคนงาน
เห็นกล่องไหม
โดดไป
เห็นกล่องไหม
เพลงดาบเล่มเดียว เพลงมีดเล่มเดียว เพลงดงเพลงเดียว
ตลกเลย โอ้สวย เกี่ยวไหมนั่น
นั่นแน่ สวยเหรออ้าว
สวย
โอ้โหมีคฤหาสน์ ใต้ดิน
Nice place to set up house.
โอ้เป็นบ้านที่เยี่ยมไปเลย
It's like a movie. I wish I could live here.
กุญแจ
ตามหาอเล็กซ์
Speak for yourself. I've had my fill of mansions.
มา ดูแมนชั่น อะไร เก็บ น้ำยาล้างตาเอ้ยอุ้ย เงียบเงียบเงียบ โอ้โหมันเห็น นาตาเลียจุดอ่อนอยู่ไหน
The monster's coming!
เข่านี้ ยิงยิงยิง ตอก อุตส่าห์จะสเตลอยู่ มี2ห้องนะ
เฮ้ย
อันนี้อะไร เก็บ1,000
เฮ้ยเร็วมานี่เร็ว
อะไร
ดู
เฮ้ยไปฝั่งเดียวกันดิไปฝั่งนู้นโอ้โห
หนูไม่ยุ่งหนูไม่เกี่ยว
หัว หัว หัวสิ ไม่โดนสักทีวะ
The monster's coming!
เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย ฟัน โอ้โหนาตาเลีย ทีบ
ฆ่ามันนี่แน่
ตายตายตาย
นี่
โคตรจะประหยัดกระสุนเลย มาทางนี้ ไม่ต้องแยกกันนี่
หาของ
เดี๋ยวเจอศัตรูอีกก็โอ้
ชิปไก่
ห้องน้ำ
ต้องหากุญแจไง
รู้ได้ไง
รู้ไง
อ๋อ รู้ก็รู้
แต่ก็เมื่อกี้ไม่เห็นยังไงล่ะ
เดี๋ยวฉันจะคอยเช็คฝั่งนี้
แช่ง
โอ้โหย ไม่ได้แดกหรอกบอกให้โอ้โหยแดกแล้ว นาตาเลีย ไปแล้ว ว้าว
อันนี้ใช้กุญแจ
นาตาเลีย
เยี่ยมมาก
นาตาเลียโอ้โหมันตามมา
The monster!
มันตามมาได้ด้วย โอ้
The
ระวังขา
เท้า
monster's coming!
เท้าเท้า ยิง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 
ขาเนี่ยว่ะ
โถ่เว้ย
ฆ่ามัน
ตายตายตาย โอ้ เราแยกกันไม่ได้นะเธอก็เหมือน
มันมีกล่องด้วย
หูเหมือนตา อิมเบรลคี เหมือนต้องหากุญแจจริงๆด้วย ของอะไรไหมเนี่ยตรงเนี้ย ไม่มีไปห้องต่อไป
ฝั่งนู้นอะไปเรื่อย
ห้องต่อไป
ไปเรื่อย
อ๋อต้องใช้กุญแจ2 ดอกละ
สาม ไอ้จะ
อือหือ
อันนั้นโอ้โห
เป็นคฤหาสน์ที่ สยอง
โอ้โหเนี่ยสส้วมเลยเหรอวะ
มาเร็วเจอละทางลงใต้ดิน
ลงทำไมอ่ะ
อเล็กซ์ อเล็กซ์ Where are you Alex Hello ผมมาเยี่ยมอเล็กซ์ออกมาเถอะ แบรี่ตามมาล้างแค้นนะครับบังอาจทำกับลูกสาวเขาได้ ลงคอ นะ มีตัวอะไรอยู่ไหมไม่มี มีขวด เอามาทำขวดอะไรเดี๋ยว ทิ้งก่อน ได้เวลาทิ้งละ ไม่ก็ครับ อันนี้
หืม
อ๋อไปทำสมุนไพรได้ด้วยอ่ะโอ้โหยานี่ไม่น่าใช้เลย เดี๋ยวนะต้องทิ้ง ไอ้นี่ สมุนไพร ตอนนี้ต้องการสมุนไพร ตามหมอเสง เก็บเอาทิ้งผ้าแล้วเก็บผ้า ช่างมันเถอะ นี่ไงประตู นาตาเลียบอกตามไม่ทันโอ้โห ยิงก่อนเลยมันอยู่ไหน
It's those things.
เราคง
Alex created them.
อเล็กซ์ต้องอยู่นี่แน่เลยสร้างพวกมันมา
All of them.
มันทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเนี่ย
ทางนี้อะไร
เยอะเนี่ย กี่ตัว
ทางใต้ดิน เปิด เฮ้ยมีตัวนึง มันหัน หลังอยู่
Hurry back, Barry.
ไม่มีเมลี่
มันหันหลังอยู่ ถีบเข้าไว้เอ้าอีกตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เน่าเหรอ
เอา จะกลับมาทำไมเนี่ย
เตะไม่เป็นไรเตะไม่เป็นไรเตะเผื่อช่วยกัน
อ๋อเหรอ
อืม ถือว่าช่วย
ทางนี้เปิดได้หรือไม่มันเป็นสีแดงอ่ะไม่น่าเปิดได้เอ้า เปิดได้เฉย
เปิดไม่ได้ฮะ ฮะ
เร็วเร็วเร็ว
ซ้ายระวัง
เฮ้ยมีหนึ่งตัวเหรอ
อ๋อไม่ใช่
อ๋ออยู่ในหลอดแก้ว เป็นมนุษย์หลอดแก้วอ่ะจะเตะขวด ชิปแล้ว มีโต๊ะคราฟด้วย ไปเช็คดูซิ
ให้สมเยอะเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยสมุนไพรสีเขียวอยากได้เดี๋ยวนะ อันนี้ไปให้นาตาเลีย นี่แล้วก็ผสม นี่ได้ถุงไพ่มาแล้ว3อัน
แล้วไง
เราจะได้มีชีวิตรอดไง อะไรอีก จดหมายของนักวิจัยนะครับ ก็เกี่ยวกันทดลองที่นี่ อ๋อ
Figures she would have gotten her hands on Ouroboros too.
มันวิจัยกันที่นี่ อะไร
ไม่มีอะไร
มาเร็ว เดี๋ยวลองเข้าประตูนี้ดูก่อน โคตรงงเลยเนี่ยตอนเนี้ย ไปดูข้างบนซินาตาเลีย การ์ดเลเวล1
มีเบี้ยวด้วยเหรอ ยิกเลี่ยม
แสดงว่าต้องมี skill จดหมายของใครอีกช่างมัน ดูดิข้างบนมีอะไร นั่นไงใช้กุญแจ
มีของเก็บไม่ได้
ไปออกเดี๋ยวค่อยมาเก็บตอนมาเปิด ทางนี้ ต้องใช้การ์ดเลเวล2เดี๋ยวการ์ดเลเวล1นี่ไปทำอะไรได้ มีการ์ดเลเวล1
ไปปืนเล่นได้
ไปหาซิ ใช้การ์ดเลเวล1หา
It's close, but it hasn't seen us.
เออเห็นแล้วไม่ต้องชี้หน้ามาหรอก เฮ้ย
There's something ahead. Be careful.
เสียงอะไร นี่ไงการ์ดเลเวล1ตามมาตามมา เฮ้ย
ไม่ตาม
สายตาพระเบอร์
ขวา
There! Shoot! Not there! More left! You missed!
ซ้าย
Higher!
สูงกว่านั้น
It's getting closer!
เรียบร้อย เรียบร้อยเลยบอกให้ ทางนี้เร็วนาตาเลีย เจอละ การ์ดเลเวล1เข้าไป ผมนี่หมอบลงเลยนาตาเลียนำ อันนี้อะไรการ์ดเลเวล1เหมือนกัน
ไม่มีอะไร
มีตัวอะไรเอ่ย
เอา
smoke powder
เก็บให้หมด
มีขวดไหมไม่มี
ขวดเมื่อกี้ที่ว่าไม่เก็บอะ
นาตาเลีย นี่ไง ตู้ไหนเอ่ย
ตัวนี้
เราต้องหาของอะ เปิดดูซิ อุ้ย
ทำไมไม่เรียกเราก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย นาตาเลีย จุดอ่อนอยู่เท้า
There's something ahead. Be careful.
นี่ไงของ เดี๋ยวฉันอันนี้ฉันเก็บเอง
ตอบได้ไหมเนี่ย ตอบยังไงวะ
ดอกกดสี่เหลี่ยม
เย้
นี่
ว่าสองอันเลย ไม่เอาขี้งก
กุญแจ ไป คราวนี้ก็ขึ้นข้างบนได้ละ
ของก็ยืนละโอ้ย
ขึ้นข้างบนไปหาการ์ดเลเวล2ก่อน ขึ้นข้างบน ด่วนด่วน ไป ขึ้นข้างบนครับ แดงหมดแล้วตอนนี้หน้าแดงเขิน เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย สายตาผ้าเบอร์ บูม บูมจ๋า
ระวัง
บูมจ๋า อยู่ไหน
ระวังอย่าเพิ่งยิง
โดนแล้ว
It's getting closer!
เฮ้ย
เฮ้ยพี่แต่ละคนจะได้มั้ง
ร้อย ไหนไอ้แมลงนั่นน่ะ มันหลบอยู่หลังนั่นเหรอ
มันหลบจนตู้อ่ะ นั่นแหละยิงยิง
Watch out!
ไม่โดนว่ะ
More left!
เอ้ยเฮ้ยหมันไส้
โห เปิดกระสุนฟรีเลย เดี๋ยวฟรีนะ
มีสอนด้วย
เดี๋ยวพี่เก็บเอง ไป ต่อครับ
ทำไมมันแตกสองอันวะ
เฮ้ยเราต้องขึ้นข้างบนใช่ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวขึ้นข้างบนทางไหนเนี่ย
มีการวิดีโออะไรบ้าง
อันนี้ต้อง
ไปแล้ว
ใช่ทางนี้หรือเปล่า
ไปแล้ว
ไม่น่าใช่ ขึ้น ต้องขึ้นข้างบนอ่ะนี่ไงทางนี้ ไป ขึ้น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  ใช้ Umbrel Key นะครับ Come on man เสียงบันไดนี้ก็ดังจริง อะไรจริง นี่ไงอันนี้ก็ใช้ได้ เข้าไปดูก่อนมีของไหม หา มีของเลยอ่ะ เสียเวลาเปล่า ปะ อ๋อสงสัยในเรื่องที่ยังไม่ได้เล่นเลยน่าจะมีของดีอยู่ เอ้ย นาตาเลีย
เห็น
มันหันหน้าไปทางไหนเนี่ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งตรงนี้
โอเคโอเค
ข้างหลัง
งั้นเราจะแทงมันจากด้านหลัง
ฟินเลย
finale ไหมล่ะ finale ไหมล่ะไป
มีทำเป็นยาวไปต่อด้วย
เรื่อยๆ
ไม่น่ากลัวจังทำยาว
ไม่กลัวหรอกไปพุ่งตรง
เฮ้ยทำไมเหมือนที่เดิมเลย
ก็เรามาที่เดิมไง
อ๋อ
เดี๋ยวนาตาเลียเดี๋ยวไม่เห็นอะไรเนี่ย ห้องกินข้าว ยังไง อัมเบลคี ไข่ซะ
จะเปิดได้หมดแหละโอเคนั่นแหละ
ไม่มีของอะไรเหรอ ปะไม่มี เข้าไป หาการ์ดเลเวล2มีไหม
มีกองหนูอยู่
เดี๋ยวเราจะหาของก่อนนะครับ ตอนนี้ เอ๊ะ รู้สึกจะมี ไห250
แพงแพงน่าดู
เปิดไป นี่ไงการ์ด เต็ม ของเต็ม ของก็เยอะไปก็ไม่ดี เดี๋ยวผมจะทิ้งของไว้มั่งดีกว่า เช่น gunpowder นี่ ไม่เอาอ่ะ ใช้เยอะแล้ว ทิ้ง เดี๋ยวนะ gunpowder 5แอลกอฮอล์เอาไว้ล้างตา เคมี เก็บไว้ก่อน ซอง คาริโอ2ไป เรียบร้อย ของครบ ใช่ไหม ครบนะ
แต่มีที่เปิดอีกอะถ้าจำไม่ผิดอะ
ช่างมันเถอะ ไป เป็นเนื้อเรื่อง
มันอาจจะมีการ์ดวิโย3ก็ได้
โอ้โหย
วิโย3
Be careful.
ขา มีก็แรงนะเว้ย บอกให้ เดี๋ยวเราใช้กระสุนลูกซองให้หมดนะครับ แล้วก็ใช้แบ็กนัมแทน
Yes
เฮ้ย รู้สึกว่า อ๋อ ไปทางนู้น
อะไรเอา
ลง
งงเอางง
งงนิดหน่อย มันคงจะไม่โผล่มาอีกแล้วใช่ไหม เอาซะสยองเลย ลงด้านล่างนะครับ ตอนนี้ ยาวๆยาวๆ เร็วเร็วเร็ว นะ ทาง นู้น
เตะด้านนู้นแน่เลยฝั่งซ้ายนั่นไงว่า
โอ้โห
แล้ว
There's something ahead. Be careful.
แตกมันแตกได้ไง มันแตกได้ไง มันแตกได้จังได แตกได้จังได
รีบไปแล้ว
ไป ไปเร็ว เดี๋ยวมันแตกเพิ่ม ขวา ไป การ์ดเลเวล2ได้มาแล้ว ไม่แตกนะ ไม่แตกนะ ขวดเปล่า ไหนเนี่ย ใส่อันนี้ให้นาตาเลียเพิ่ม เฮ้ย เอาระเบิดไฟดีกว่า น่าจะมีประโยชน์กว่า นะครับ นาตาเลียมี3อันก็พอละ เดี๋ยวพี่จะเอาลูกซองออก
ออกสิ
แล้วก็เอา แม็กนัม อันนี้ใส่อันนี้แรงกว่า เข้าใจปะ
รีบใส่ดิ อู้
ใส่ซะ
แล้วก็อัพ
แล้วก็เอาอันนี้ออกมา เฮ้ย ใส่อะไรดีแอนติคอยเลเวล2นี่ครับดีมาก จัดไป อย่าให้เสีย
เลือดตองอยู่ไหนอ่ะเลือดตองเลือดตองอ๋อโน่นเหรอ
นี่ไง การเลเวล2นี่นะ
ไปสิ
โอ้โห
อ๋อจะมีถึงเลือดสองแน่นอน
You must be exhausted, Natalia.
รู้ เลย
Need a break?
I'm okay, Barry. Thanks anyway.
เฮ้ย ผมนี่เหนื่อยใจเลย
มีขวดอีกไหมอ่ะ โอ้ยไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วแหละ
ดีใจด้วย
เบิดไฟเพิ่มไป ผมนี่เตรียมพร้อมแล้ว
ไปจริงเหรอ
ใช่
ทำไมที่มองกว้างเหมือนลานต่อสู้เลยวะ
ไม่เหมือนหรอก มันคือลานลบ ลงมา
มีเลือดด้วยแฮะ
ก็ต้องมีดิ ลงมา เก็บของเร็ว
โอ้โหมีเซฟด้วยนะ
เก็บของเร็วมี checkpoint ด้วย เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมจุง
อะไรเนี่ยกดหน่อยดิ
เอ้ย
ตืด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 
ไม่มีอะไรหรอมั้ง
โอ้โหอะไร
ว่าแล้ว
อะไร เดี๋ยวระเบิดไฟเพิ่ม
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็น
Barry! A bunch of them are closing in on us!
มีคนมา เล็งยิงก่อนเลย
ยิง
ยิงก่อนเราค่อยถาม Emergency ยิงไม่โดนสักนัดเลย
เอ้ยพี่เออพี่
มันอยู่ได้
Monsters coming!
โอ้ย จะพังได้จ้า
ตายซะ โดดเลย หาของเร็วนาตาเลีย
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่าจับ โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นแล้ว
ขอนี่หน่อย นาตาเลีย อันนี้ไป ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
อย่าโดดมา
หัวเหรอ
อย่าโดดมาโดดมาโดนเครื่องเอาสิเลือดเอา
เท้า มีจุดตรงไหนอีก ยังไง
ข้างบน
หัว
เอ้ยใจ
มันโยนมาแล้ว ลบ ตาย โอ้โห สมุนไพร จัดมา อะไรวะ นาตาเลีย
อะไร
เฮ้ย
ระวังออก
อยู่ไหน นาตาเลียอยู่ไหน
หาอยู่
มานี่มานี่ อยู่ไหน
ยังไง
เรียบร้อยไหม
ตายแล้ว เรียบร้อยแล้ว โคจิ
Monsters coming!
ลบลบลบ เงยหน้ามาเงยหน้ามา
รอแร่แล้วรอแล้วรอแร่
เรียบร้อย โอ้โห
ข้างขวา
ไหนอีกเฮ้ยมันไปได้แล้ว หรือเปล่า
ยัง
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างขวา
บูมช่วยด้วยอยู่ไหน
อะไร
ไม่เห็นนะข้างขวามีเยอะแยะไหนวะ นาตาเลียชี้ดิ
Walker!
ไหนไหนไหน
เฮ้ยหมันไส้ พี่มานานแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าจับอย่าจับ
เฮ้ยพี่พลระวังออก
อย่าจับ
ออกออกนั้นเร็ว
ออกทางไหนเล่า
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเฮ้ย
Monsters coming!
ไหนไหนไหน
ยิงหัวยิงหัว อ๋อตายหรือเปล่าวะ
โอ้โห เดี๋ยวนะ นาตาเลียใช้ตาดิ ดีมาก
ตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยหัวหน้ามาเดี๋ยวนะ
หน้ามาอย่าเพิ่ง
โอ้โหบูม
ยิงขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน
ใช้ตาใช้ตา
ใช้ไม่ได้หรอครับพี่
สักครู่สักครู่ครับสักครู่ อุรุรถแพ้ไฟ จัดไปอย่าให้เสีย
เสียเนี่ยนะ
เอออีก
เอาบุกกลไปแล้ว โอ้ยมาแล้ว
เอาไป อีกลูกเป็นไง ร้อนร้อน
ขอ
อ๋อร้อนอย่าไอ้นี่ก็เคลี้ยงจัง ไอ้นี่ก็เคลี้ยงจัง
โอ้ยไอ้นี่ก็ตามแต่พี่ ตาม
reload หน่อย อย่ามาแบ็กน้ำแบ็กน้ำ
ออก
แบ็กน้ำ
ยังไงวะ
โอ้โหย
ออกอุ้ย
หนีอยู่หนีอยู่ หลบหน่อยหลบหน่อย โอ้โหนาตาเลีย
พี่วอระวังตาย โอ้ย ตายเฮ้ย
เออ
พี่บอสหนูล้ม
เห็นแล้ว ลบ ลบ เดี๋ยว โอ้โห นาตาเลียลุกขึ้นมา
ไม่บอกให้รู้ว่า
โอ้โห เฮ้ย reload ก่อน
ช่วยมีระเบิดเลยไหม
ไม่มี
ไม่มีก็
เออ
ระวังลบลบ
ลบอยู่ลบอยู่
ใช้เดียวก็ยอมใช้
นั่นแหละ ยิง เรียบร้อย
ตาย
โอ้ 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 Unlock the door ไปประตูเพิ่งเปิด
ตอนนี้
ไป
All right, get in.
ไม่ต้องไปไม่ต้องหาเล็กละพากูไปหาหมอ โอ้ยพาไปเข้าห้องน้ำได้จุกท้องเหลือเกินเนี่ยรู้สึกจะอาหารเป็นพิษ
อืม ข้าวเลยได้มั้งเนี่ย
โหเอาสักขาดแคลนกระสุนเลยครับอะไรได้มั่งเหรอ มีแต่ผ้า มีแต่ผ้าล้างมีแต่ผ้าล้างตา เราอยากล้างแค้น แม็กนัมนัดเดียวเนี่ยนาตาเลีย เรากำลังลงมาเรื่อยๆ
ไม่รู้หน้าจอ
เอาละครับ
This song.
ผมก็ขอจบ part ไว้ก่อนโอ้ไว้เจอกัน part หน้าครับสวัสดี ครับ
You know it?